ผ้ายันเซียนแปะโรงสีนะคะ บูชาแปะมีแต่เฮงนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นเฮงสมปรารถนาชื่อดีมากวัดศาลเจ้านะคะ ผ้ายันอันนี้เรียกว่าผ้ายันสิบกาของเซียนแปะนะคะ ชื่อรุ่นก็คือเฮงสมปรารถนาของวัดศาลเจ้านะคะ ผ่านพิธีมาถึงห้าวาระพุทธคุณนะคะ เด่นๆเลยของเอ่อผ้ายันก็คือพุทธคุณในเรื่องของความหนุนดวงดูดทรัพย์นะคะ เจรกะเจรจาการค้าการลงทุน ปรับฮวงจุ้ยที่บ้านนะคะ อันนี้ดีมาก เหมาะสำหรับเปิดกิจการการค้านะคะ ป้องกันอัคคีภัย แล้วก็ช่วยคุ้มครองให้แบบเอ่อแคล้วคลาดปลอดภัยอะค่ะ คือตอนนี้นะบอกเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือจะช่วยเราได้เลยสำหรับคนที่แบบ เอ่อมีความทุกข์ มีความเครียด แล้วก็ต้องการความปลอดภัยก็คือให้บูชาวัตถุมงคลนะคะ ก็จะช่วยได้เลย สาธุค่ะ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยไม่เจ็บไม่จนนะคะ สาธุ